ไม่ได้พ่อ
จ้ะ
ไม่ได้
มือคลุยนี่ มือคลุยนี่ โอ้
อ๋อ
โอ้เออไม่เล็บนี่ก็
อ๋อ
เออนี่คือไป
อันนี้กล้วยอ่ะ
อืมคือนี่
ยายเอาอะไร กำลัง แย่ ต้นมะละกอนะฮะลูกมะละกอ
โอ้ป้าจะเมเตมือทับโตแค่ทุบปลาทุกตัวจะดิโบ แต่เต้าแล้วเต้าเท่าโต เยอะแกตกแพ้
เมื่อยคอ
หืม
เมื่อยคอเนาะ
อืมชิลอืม เอ๊ะตัดในเท้าตัดในเท้า
อ๋อ ได้แค่เชียวนะ
อืม
ไปให้อาหารหมู อันละ
เออมีมาก็เยอะ
เยอะ
มีมาก็เยอะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนทำมีดแม่ฮ่องสอนครับวันนี้ ผมก็ ลองตี หอก นะครับออกมา พอดีว่ามันมีเศษเหล็กเหลือนะครับ มันก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ก็จะมาถามคนเฒ่าคนแก่นะครับว่า มันพอใช้ได้ไหมนี่ครับเพราะว่า หอกนี่มันเหมือนกับเออมันมันเป็นของเอ่อ หอกแนวกะเหรี่ยงกะเหรี่ยงแดงนะครับ ถามคนแก่คนเฒ่านะครับว่า
ว่า
พอใช้ได้ไหมครับอมิตาพ่อ
เอ๊ตะเบมาตุบะตะเบนะ
เยเฮนะแต่เบ ไทเฮดินะติ๊ก
เอ่อ
ไทยดีนะที่
ไทยเขาเรียกหอกครับ
มาตะเบมี
อ๋อ
มาอูมีลูมาอูตุจีนี่นะ
อะไรเท
อ๋อ
อะไรไม่เทละลุลุเลย
เทมี
แถวโตยังไม่รับคมนะครับ
เรเฮยะบะเออเรเฮวะมอนะ
อืมเดี๋ยวพี่ก็จะอุมิเทละตัวมีนะแพ้
อ๋อมันนี่ดาเดียเฮ
อ๋อด้าดือครับอันนี้
ดาดีตุด
ครับ
เลยดาเจเรแล้วก็ว่านี่ไม่ทูบดิกิน
ี
เอ่อมาอ่าอุตเทลเลื่อนเหรอ ว่าแม่
ไม่เทแล้วจ้ะ
มีแม่มีทีแม่ไหมนะ
อ๋อแล้วนี่มี
ขอถามราคาแล้วครับว่าราคาเท่าไหร่นะฮะ
บ่ ตัวบ้านะมาตัวตื้อแม่
<laughs> ยังไม่มีเลย ราคาผมมีไว้ในใจนะเดี๋ยวค่อยคุยกันหลังไมค์นะ
ตัวบนเฮตัว ตัวเตี้ย
อ่ามานี่เนี่ยตัวทูบากีว่าตัวเทนะเอาไปเตอร์หน้าออกแค่สองนิ้วไม่ได้เอาไปดีด้าเท
อืมตัว อ๋อ
มันมีแค่สองนิ้วไอ้เลยตีออกมายืดได้ขนาดไอ้แค่นี้นะครับ
โอ้บ่ได้กิ้วตัว ตัวนี้
ตัวนี้
พูดดูนะกว่า อุแค่นี้เดียวนะมาเดี๋ยวตัวบ่เตะโอเมอันนั้นนี่
หอกนี่พิธีกรรมทางกะเหรี่ยงนี่เขา เขาว่าไงฮะมันจะเบลเมดอ่ะโอเมโอเด
มาเลยมีระเรนะนี่
มา เรียนอูอูกาเตลูมาแพ้วนะกว่านะมาปีหูเตมา
อ๋อ
คุยจะรู้มี
อ๋อเนาะ
เดี๋ยวโอ้ยนี่
อ๋อ
มาเป็นลิวาเพียระดมันนานเลย
อ๋อ
มันแบบเหลือ
เต็ม
เป็นประเพณีของกะเหรี่ยงแดงนะครับว่า
ได้หมดนั่นนะ
เราต้องพกหอกไง เอาหอกไป ทำพิธีนะครับถ้าใคร ทำหอกหายเนี่ยต้องไปถ่ายคืนนะครับของไอ้ประเพณีกะเหรี่ยงแดงฮะ
那不别人啊那嘛他的，
ของ แต่งงานรอบสองนะฮะ
这个的哦，那这面呢，
เอาคุยกันแซ่บว่านะเกหอกไอ้เกตะเบลมีนะ
啊啊，那的这个，
เจียวถ้าหอกหายนี่
嗯，
แล้วจะมาโอเดอร์กี่แยกคุยก็
อันนี้มันจะเกิดแค่คือนะปาบุดอแค่บัตรอะไรนั่นเนาะ
อ๋อ อ๋อ ตะกุยอะกุยปะเตี้ยกุตัวเด้อนะเฮ
อืม
อ๋อ
ช่วงนั้นได้แม่คุยเจ็ด
อ๋อก็อยู่ที่คนขโมยไปได้นะครับว่า
อืม
เขาจะขอเท่าไหร่นะครับ นะฮะ ผมเห็น
อืม
ผมเห็นเอ่อที่บ้านมีประเพณีนี้นานแล้วครับเห็นเขา ยืมหอกที่อื่นมานะครับผมก็เลยเออ ไหนก็ลองเออไหนๆก็ ไอ้ตีมีดแล้วลองตีหอกออกมา ดูนะครับ
ปาปูโซปาตบนั่นมาตัวชัว
อ๋อยายบอกว่า ต้องอะไรฮะต้อง <laughs> เหลาไม้แล้วเสียบที่รูนะฮะที่
อืม
ที่
ตบนั่นบ่บ่เอิญ
แล้วก็
น่าทุชัวตัวชัว
ใช้ว่าเออยายก็จะบอกว่า
อ่ะนี่เจ๋เลยก็ตาพี่นะ
สวยดีฮะ อ๋อ
ไม่ได้ไม่เจ๋ก็
อาจจะไม่เถาเดียวเจียนเลยป่ะไม่บุกกัน
อ๋อ
อ่ะไม่หมุนเนี่ยนะ
อันนี้ภาษากะเหรี่ยงนะครับภาษาในฟิล์มนะครับ
นี่ตัวถูกบ้านมาตัวถูกตัวจนไม่
ในปลาในปลาไม่เอาในเสื้อไม่เอาอันนี้เด้
โอ้นี่เต้ตามไม่ก็
ลองคุณยายก็จะไป
ละ
เอ่อฟัน ไม้นะครับ เพื่อที่จะใส่ หอกนะครับ คนแก่เขาจะรู้นะครับว่าเออ
ป้า不了，
คนใช้ประมาณนี้
我没个，
หามูเมะ
ป้าจ้าป้าตัว
ได้ละกูก็
โอ้
เออไม่ก็หนูแม่นะ
ป้าเฮล
เออ ก็จะลอง
这个个了，
จีเปล่า
嗯，
อันดับพรอ
你个弄来嘿，
เออ อันดับจ้า
哦，那些没头的太不多啊。
อ่า อันนี้ก็ลอง ไอ ลองใส่ดู ดูก่อนนะครับ ไม่ใช่ ไอ้ ด้ามหอกจริงๆนะครับ คือ ยายเขาลองทดสอบดูนะครับ ทดลองใช้ให้ดูนะครับ
我不是，那没来就才有来了去，
อ่า
你要那在那给我不？
这
ถูทูยากนะก็
你这抓来呢？
啊，不要拿转了。
เออ
嗯，抓来呢？
อุปา
tự vận là vậy này.
อุปาอุปาติตาที่อุนเน่เฮเด็กกแยปืนเฮเกียร์ทูนะ
Ừ, ừ.
ยายก็บอกว่าถ้าตัดนี่จริงๆนี่ต้องตัดเท่าคนคนใช้นะครับคนใช้สูงเท่าไหร่ก็ตัดประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ยายตัดพลาดละ
ข้ามันจะเปิดนะ
เออพัดถือเส้นเหรอ
ข้าเสียเสื้อผ้าไม่ได้อยู่แถวอยู่นี่เลย
เออ เมอยู่อยู่เออเมก็หนูแพ่นะเออเม เออเด้
ไม่ใช่อยู่แวะ
ทดลองเอออยู่ คือเยอะแฮะ
อืมอยู่
อ่า
อยู่แถวอยู่เละ อยู่แถวอยู่แถวอยู่เละ เอาเอา เอา พูดแค่แบบโต
มีดไม่คม
เย็นเดียว
อันนั้นไม่ใช่มีดผมครับ <laughs> มีดของคุณยาย
เอาแค่แบบโต
เอ อ ป้าไม่ได้โทษก็ เดี๋ยวไปมีดผมดีกว่านะ
แค่แบบโตอย่าค่อยพูดนะเปิ้ เออเวลาแค่เรามาเจอ
ก็ ใส่ด้ามเสร็จแล้วนะครับก็ ทำแบบเอ่อ ทำให้ดูนะครับคนคนแก่คนเฒ่าทำให้ดูนะครับว่าใส่ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีมีโบทนะพ่อทำไงต่อครับคุณยาย
มีปกติ
เจ็บปากก็ไปหื้อแบบ
อ่ะเนาะ เจ้าอะไรเนี่ย
อ่า อ๋อเขาก็จะแบกไปอย่างเงี้ยฮะโอ้
เจ้า
เยยอดอ่ะ <laughs> กลับบ้านนะ
จะไป จะไปหืนนี่เนาะ
อ๋อแบกกลับบ้านเหรอครับ
อืม อืม
แยกกันได้เหี่ยว
โตแค่กันได้ขี่มาจะไป
<laughs> เออ อืม เดโอเดเดเหี่ยแร่ให้หน่อ
อืม
อ๋อ
ไม่กินอ่ะ
อะไรเหมียวดา
เออสิ่งนี้ตัวเร่เร่นี่
อ๋อ
เออสิ่งนี้ตัว
ยายบอกว่าเก็บไว้ที่บ้านนี่ดีนะครับหอก
โดนเนี่ยโดนน้ำมาทำอะไรที่ช่วย
โอ้ยน่ะ
พูดผีปีศาจจะกลัวนะครับ คนแก่คนเฒ่าว่าอย่างไงนะฮะ
รถนี่มันถอยที่เชนะอ่ะ
อ๋อ ปีศาจกลัวนะครับเขาว่าอย่างนี้ฮะ
มาอุเลมาละฮอแฮอุเลมาอุเลมาโกดานะปะอุเดดดอกชาหน
เก็บไว้ที่บ้าน โอเคชา
เดครูนะ
อ๋อสมมติ
เดครูปะอุมาหน
อ๋อสมมุติว่าที่นอน ที่นอนเราเอ่อที่นอนเราเอ่ออย่างนี้นะครับเราหัวหัวนอนจะอยู่ทางนี้นะครับ เอ่อหอกหอกนี่หอกนี่เราก็จะไว้ไว้เดี๋ยวดับป่ะ
เดเด
เราข้างๆข้างขวาอ๋อ
มา มานะ เดเดแก่นี่แหละ
อ๋อเดี๋ยวไว้ข้างๆเอ่อข้างๆที่นอนนะครับ
เออเออ โอเดปะอุมาระโอน่โอดาโอน่
อ่า อ๋อเดี๋ยวมันเนาะ
อืม
ประมาณนี้นะครับ เราจะไว้ข้างๆที่นอนนะครับ วันนี้ก็
อีกเลยไม่กว่าเลยปามาลูกปะปืน
<laughs>
ไม่จับ
ยายบอกถ้าทำครบๆนี่ต้องต้องใส่อะไรนะ ไอ เสียมเล็กที่ล่าไอไอตรง ตรงส้นมันด้วยนะไอตรงตรงท้ายมันด้วยฮะ อันนี้ก็ พอประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ ประเพณีกะเหรี่ยงแดงนะครับ <laughs> วันนี้ก็ขอบคุณคุณยาย คุณยายเพื่อด่าเพื่อ
จ้ะ
เพื่อดีเพื่อมีดี
แล้ว แล้ว
เออ
ทำไมนะ
อ๋อขอบคุณคุณพ่อพาเมนะคุณด้วยนะครับวันนี้ มาสาธิต
แค่หมดละแค่พูดนะ
ตอนนี้
<laughs> มาสาธิตเอ่อประเพณีกะเหรี่ยงแดงให้เราดูนะครับ ว่าหอกกะเหรี่ยงแดง ก็ประมาณนี้นะครับ ทำออกมา ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ <laughs> ตรงนี้ต้องยาวอีกหน่อยนะครับ ยาวอีกประมาณสี่นิ้วครับ ยายบอกว่างั้นเออ ยายก็ ว่าอย่างนั้นนะฮะ
อ๋อน้องอัตติ
ส่วนใบใบเนี่ยตัวเฮ่หนีเฮ่
เนี่ยบ้านเนี่ย
ใบนี้ใบ ใบมีดก็ประมาณนี้นะครับยายบอก
เนี่ย
นะฮะ ก็ขอบคุณคุณยายด้วยนะครับ วันนี้ มา สาธิตหอกให้เราดูนะครับ ประเพณีกะเหรี่ยงแดง ให้เราดูนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยว เต็มๆถ้ามีก็อาจจะถ่ายให้ท่านดูเอได้ดูนะครับ
เปลือก
ครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าเขาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ